ระนางอย่าพูดอย่างนั้น คุณเห็นว่าผมไม่มีเวลาเลือกคำพูด เพราะเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ ผมหมั้นหมายกับนายแรปทา พระพี่นางของท่านแล้ว โอ้โซไรอิส และฉันรักเธอ และเธอเพียงผู้เดียว วินาทีต่อมาผมก็รู้สึกว่าตัวเองได้พูดสิ่งที่เลวร้ายออกไป และผมก็เงยหน้าขึ้นดูผลลัพธ์ เมื่อผมพูด ใบหน้าของโซไรอิสก็ซ่อนอยู่ในฝ่ามือของเธอ และเมื่อคำพูดของผมไปถึงเธอ เธอค่อยๆยกใบหน้าขึ้น และผมก็ถอยหนีด้วยความตกใจ ใบหน้าของเธอขาวซีด และดวงตาของเธอเป็นประกาย